แนะนำการใช้งานนะครับ ตัวนี้ใส่แบตเตอรี่เข้าไป เปิดสวิตช์ที่เครื่องนะครับ เลื่อนมาปึ๊บไฟกระพริบยังไม่มีการลิงก์กับตัวจอยนะฮะให้เปิดไปที่ฝั่งนี้ on ถ้าติดคือการเชื่อมโยงบลูทูธสำเร็จนะครับ กลไกการควบคุมนะครับ ไปข้างหน้า หยุด กด select คือหยุดนะครับ ถ้ากดถอยหลัง ถอยหลัง กด select คือหยุด แพนขวาไปทางขวานะครับ หยุด แพนซ้ายไปทางซ้าย หยุดนะครับ ปุ่มสี่เหลี่ยมกับวงกลมนะครับ ก็คือการ rotate นะครับนี่ครับ กดหยุดไปถอยหลังมากดหยุดเนี่ยสี่เหลี่ยมก็หมุนไปทางซ้ายทวนเข็มนี่นะครับ ถ้ากดวงกลมก็หมุนตามเข็มนะครับ select คือหยุดนะครับตัวนี้ start ก็คือหมุนต่อเนื่องในทิศทางเดิมนะครับ หมุนไปกด start มันก็จะหมุนวิ่งตรงไปนะครับ ในทิศทางล่าสุดนี่ครับ ปุ่มควบคุมมี 4 ปุ่ม select start แล้วก็สี่เหลี่ยมวงกลมนะครับ